สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้ครูมวลชนมาอยู่ตลาดนัดโคกระบือ ชมภูบุตรหรือตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้เป็นวันเสาร์วันเสาร์ที่แปด เดือนมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มื้อนี้เขามา ขณะนี้เวลา เจ็ดโมงครึ่งครับมื้อนี้เขามาสายจังหน่อย นะครับผมเป็นอย่างเดียวจะนำราคา งัวราคากล้วยให้พี่น้องได้รับฟังว่าเป็นจังไดใน ในเสาร์มื้อนี้นะครับหลังจากเสาร์ปีใหม่มาขันเบาบางตอนนี้หนาแน่นมากแล้วครับ เรื่องบรรยากาศ บรรยากาศของสนาม ตอนนี้อยู่โซนควายครับเดี๋ยวจะนำเรียนราคาควายพี่น้องได้รับฟังครับว่าเป็นจังไดนะครับ นะชมบรรยากาศครับ มันสื่อเรื่องที่มีบ้านแล้วตัวนี้ นะชมบรรยากาศไปเลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้ตัวใหญ่ปานนี่เปิดไลฟ์ไปได้ครับนี่
สองแสนสามค่ะ
ฮะ
สองแสนสาม
สองแสนสามหมื่นบาท ผสมไหมครับ
ท้องเก้าเดือนค่ะ
ฮะ
ท้องเก้าเดือน
ท้องเก้าเดือนผสมพอได
เงินอุทัยค่ะ
เงินอุทัยโอ้ท้องเก้าเดือนพี่น้อง ท้องเก้าเดือนครับ รับประกันทุกแนวบ่ครับ
มีหลอดมีหยัง
มีหลอดรับประกัน บ่มีขาถกขาถอนด้วยเออพี่น้องเก้าเดือนครับใกล้ออกแล้วให้กินน่อง สองแสนสามครับต่อรองหน่อยเนาะครับ
ได้ค่ะ
พี่น้องเบิ่งไทยก่อน ฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองเจ็ดเก้าหนึ่ง
สองเจ็ด
สองเจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับผมจากไสค่ะ
จากศรีสะเกษ
ศรีสะเกษโอ้มาหลายคนบ่
มาหลายอยู่
โอ้เอาเอามันมาเด้อเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ ต่อรองได้ครับสองแสนสาม
ได้สองยังสองพัน
ไต่ไต่สองแสนเท่าไหร่ติเอา แม่ลูกบ่ครับนี่
แม่ลูกครับแม่ลูกครับ
เปิดเท่าไหร่ก่อน
เปิดไว้สองแสนสองครับ
เปิดไปสองแสนสองเปิดโต๊ะไต่สองเลยเท่าไหร่มันบ่เดี๋ยวจะน้อยก็ได้กันดอกให้เบิ่งก่อน เปิดไป สองแสนสองครับ
สองจังหมื่นซะ
เออแม่ลูกครับลูกกับลูกแม่
กับแม่ในท้องกับแม่อีก
อันนี้ลูกไข่ครับนี่
ลูกบักว่าสีสงครามครับ
ฟ้าสีสงคราม
ครับผม
อันนี้ผสมไปนี่
ผสมได้เดือนกว่าแล้วครับ
ไผ่เนี่ย
บักสามารถครับ
สามารถ
ครับวันน้องพี่ไปถามมึงเลย
ครับผม
เออ
เอาไปเบิ้งครับนี่ทั้งแม่ทั้งลูกสองแสน สองแสนสาม
เอาเจ้าเงินหน่อยจะมาต่อไปนะ
สองแสนสาม ผสมแล้วครับ
พอเราจะเงินไหลพอพอมามามา เจ้าจะไปตกทงแล้ว มันสิล่ม
ได้ได้ยืดดอกได้ยืดดอกบ่ได้ได้แล้วคุยเมียหนูบ่เจ้ามื้อนี้ ได้เงินเมียบ้านแท้ละ
มาซื้อขอยนะพ่อขอยจะเงินไปใส่นี่นะขอยลงอบตขอยแพ้เขานี่
<laughs>
มันเงินบางไร
เออ
หมูมานำกันจะไปกินเหล้าทั้งไหนวะนี่โอ้ยมันมาจับกล้วยใส่
เอา ต่อรองหน่อยนะครับนี่
ฮะ
ต่อรองหน่อยบ่
ต่อรองอะไรครับพ่อ
ได้บ่ได้พอหมื่นซะมาหันบ่
บ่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 รถมือเนี่ยขอยจะให้
<laughs> เอาฝากเบอร์โทรด้วยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ งามอยู่ครับอาลาดอยู่นี่สูงร้อยเท่าไรครับนี่
ศูนย์ร้อยสามเก้าสี่สิบนี่นะครับ
ร้อยสี่สิบ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์
ห้าแปดเก้าหก
ห้าแปดเก้าหกจากไสอา
กันทละครับ
กันทละกันทละสารคาม
ทั้งหลายไปเบิ่ง
เอาเอาเอาพี่น้องเบิ่งครับ ต่อรองได้ครับ เนี่ยลูกสองแสนสาม
ก็ผมก็ได้เนาะ
งามอยู่ครับงามอยู่
รอดว่าได้ รอดจะมือ
จังน้อยก็ได้กันแล้วล่ะครับกันต่อใกล้กันบ้านเนี่ย อันนี้ห้องไผ่นอครับเนี่ย
ของผมครับ
เปิดไลฟ์ไปได้ครับ
เปิดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ด
ครับ
อืมเจ็ด
ลูกไอ้ลูกไอ้ เก่าเจริญครับ
ลูกตัวนั้นเก่าเจริญบ่
ครับเขาก็ได้ ครับได้สองสามเดือน
โอ้ได้ทับไปนี่
บอครับแมวท่านครับ
แม่บ่ทันทับ
แมว เป็นสัตว์เทียหนึงแล้วรอบนึงแล้ว
โอ้ครับครับครับ
รอบ
เปิดไปเจ็ดหมื่นเจ็ดครับ
ยืนครับ
สูงร้อยฮอดร้อยสามครับ
ร้อยร้อยร้อยสามสิบสองบวก
ร้อยสามสิบสองบวก พี่น้องเบิ้งครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ สูงร้อยสามสิบสอง เนี่ยลูกครับ ลูก ลูกกับลูกแม่
แม่ครับ
ครับต่อรองหน่อยเนาะครับ
ต่อรองไหนครับเป็นคู่เลย
ต่อรอง เอาฝากเบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
เจ็ดศูนย์เจ็ดสองจากไสครับ
พ้นท่องครับ
ทุนท่องเอามันหมาด่าเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออนุญาตครับอัน
ครับผม
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดเท่าไหรครับนี่
แม่ลูกแปดหมื่นหาครับ
แปดหมื่นห้าพันบาท ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับสั่งอุดรมาท่านในพันรอบครับมีใบมีหลอด
วัฒนพานรอบโอ้ ทับสั่งอุดร
ครับ
ลูกไผ่
ลูกลูกมันล้านหาผมมีใบครับ
โอ้ลูกล้านห้าสูงร้อย สามสิบถึงสี่ไป
ประมาณร้อยสามเจ็ดนี่แหละครับ
อืม สูงเติบอยู่
ด้วยตาน้ำเลี้ยงลูก
ครับผม แต่ต้องไปขุนให้พี่ขึ้นตื่นๆใหญ่ครั้งนั้นนี่ เกือบร้อยสี่ครับ ผสมเราก็ท่านพานรอบ ต่อรองหน่อยนะครับ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
ฝากเบอร์นะครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองจากไสอา
อำเภอวาปีปทุมครับ
ดอปีปทุมจังหวัดมหาสารคามมันหมานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับมันหมาครับพี่น้องสามารถ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ต่อรองได้ครับ สนใจนำไปเลี้ยง ชมบรรยากาศไปเลยครับ
ตัวดอนอยู่หุ่นครับดอนแม่ลูกลูกแก้วฟ้านี่
ครับ
ตรงไปเลยครับ
ครับมันนี่ปะ นี่คือพุ่น ครับครับครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวผมไปเรื่อยๆก่อน สวัสดีครับต่อรองกันอยู่บ่นี่
บ่จ้ะบ่
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไปเจ็ดหมื่นจ้ะ
เจ็ดหมื่น ลูกไผ่นี่
ลูกพ่อน้ำบานนี่แหละ
ลูกพ่อบ้านเนาะ <laughs> ไปไปลูกไป <laughs> เอาเอากล้วยหลายอยู่ เอาให้เบิ่ง สูงประมาณเท่าไหร่อ่ะ ร้อยสามบ่นี่ ถึงร้อยสามบ่
ประมาณนี้แหละ
ครับ ลูกได้เจ็ดเดือนหรอครับ
มันก็ได้ประมาณห้าหกเดือนเนี่ย
อืม
แม่มันก็ท้องเลย
เปิดไปเท่าไหร่ก็บ้าน
เจ็ดหมื่นเนี่ย
เจ็ดหมื่น ต่อรองไหนเนาะอ่ะ
ต้องลองได้จะต้องลองได้
เมียกับผสมหลอนบ่
ต้นแบบ
ผสมบ้านๆบ่ อืม
นั่นละเพิ่นให้ลูก
หืม
นั่นละลูกเพิ่นให้ออกมา
โอ้ เปิดไปเจ็ดหมื่นครับ
พอเดียวกันนั่นแหละอยู่ในท้องก็ได้
ครับ ต่อรองไหนเนาะอ่ะ
ต่อรองได้
ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สองสองศูนย์เก้า
สองสองศูนย์เก้าหัวจากไสครับ
ยุทธวัฒน์บุรีเฮานี่
ทวัดบุรีใกล้ๆกันเนี่ยเนาะเอามันหมาเด้ออาเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ เนาะ ชมบรรยากาศไปเลยครับหาหมองยางไปก่อน เดี๋ยวก็ได้ลุกพอไปได้ต่อ สวัสดีครับอา
สวัสดีค่ะ
แม่ลูกวะนี่
แม่ลูก
เปิดเท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้แปดสิบห้าค่ะ
แปดหมื่นห้า แปดหมื่นห้า ลูกใครครับ
ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองพ่อไหน พ่อบ้านบ่
บักลาดค่ะ
พ่อบักล้านฮะ
อันนี้ แม่มันผสมค่ะ
ผสมไผ่ครับ
สร้างอุดรไปค่ะ
สร้างอุดร
ถ้าได้ผ่านรอบดอก
ว่าท่านได้ผ่านรอบเนาะ สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
ประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเนี่ย
โอ้ร้อยสามสิบเจ็ดร้อยสามสิบแปดเนาะ ตัวรองหน่อยนะครับ
ตัวได้ค่ะ
อืมฝากเบอร์ได้อ่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกหกแปด
หกหกแปด
เก้าหนึ่งหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งหนึ่งสาม
ไปอยู่อำเภอวาปีค่ะ
ดาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนาะอ่าเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาไผ่นอครับนี่
นี่ละจ้า
ครับเอามาจากตัวครับอามือ
เอามาสามจ้ะ
นี่บ่ ขายแล้วตัวหนึงแล้วบ่
ขายตัวหนึ่งแล้วจ้ะ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่อ่ะนี่
ตัวนี้เปิดสี่สิบจ้ะ
ที่สิบ ตัวเธอกับตัวเมีย
ตัวแม่จ้ะ
ลูกไผ่ครับ
ลูกไอ้
ลูกก็พ่อบ้านบ้านเนาะ เปิดไปสี่หมื่นสูงร้อย ยี่สิบกว่าเนี่ยนะครับยี่สิบบวก ตัวนั้นเปิดเท่าไหร่อ่ะ เปิดไปสามหมื่นห้า สูงกัน ร้อยเศร้ากว่าคือกันครับ สี่สิบห้ากับสามสิบห้าครับ เราไปขุน งามอยู่แม่น ต่อรองได้อยินบ่ครับครับครับ ครับผม นาเลี้ยงอยู่ครับนาเลี้ยงอยู่เอาฝากเบอร์โทรเลยอ่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
เก้าห้าศูนย์ห้า
เก้าห้าศูนย์ห้าขั้วจากไสอ่ะ
ไว้จากไอ อำเภอ
คำคำม่วงกาฬสินธุ์เนาะ สมเด็จเปิดไปไปสมเด็จบ่นี่ บ่ผมบ่ได้ไปหลายงวดแล้ว เอามันหมานนะครับคุณหลานย่าน่ะสิไปแวะไปสมเด็จอยู่ดอกขอบคุณครับ สวัสดีครับอันนี้ข้วยไผ่นอครับนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเอามาสองตัวนี่บ่ครับ
ครับผม
แม่เหมือนทึกเหมือนนี่
แม่เหมิดครับ
แม่เหมือนเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดเจ็ด
เปิดแพ็คคู่วะ
ครับครูครับ
เก็ตเท่าไหร่นี่
เจ็ดเจ็ดครับ
เปิดไปเจ็ดหมื่นเจ็ด ลูกลูกไผ่
มันตัวนี้บ่ฮู้แต่ว่าตัวนี้ฮู้ลูกเพชรอุบลครับ
ปัจจุบัน
ครับ
เอา สูงเกือบร้อยสามครับ สูสี ร้อยเศร้ากว่า ร้อยยี่สิบบวก เปิดไปเจ็ดหมื่นเจ็ดครับแพ็คคูณ แยกบ่ครับ แยกบ่
ก็แยกอยู่ครับ
แยกตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สี่สิบสองครับ
ตัวนี้สี่สิบสองตัวนี้
ตัวนี้สามสิบสามครับ
สามสิบสาม แยกก็แยกครับ ต่อรองไหนเนาะครับ
ครับผม
จากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ห้า
สี่ห้า
สามสาม
สามสาม
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ด
ครับ
ก็จากไสครับ
คำเขียนแก้วครับ
คำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับเนาะ
ครับผม
เอามันหมานะครับเด้อขอบคุณอะไรขอบคุณขออนุญาตยางต้อนครับ โอ้สวัสดีลูก แม่ลูกเวลานี่
แม่นครับ
โอ้เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
เปิดไว้สิบสี่ครับ
เปิดไปแสนสี่หมื่นลูกไผ่นี่
ลูกยกมงคล
ลูกยมมงคลแม่ทับไป
ยังครับทองว่าง
ห้องว่าง เปิดแสนสี่มาก่อน
แม่นครับ
เปิดไปแสนสี่แม่สูงเท่าไหร่ล่ะ
ร้อยสามเก้าครับสี่สิบ
ร้อย ร้อยสาม เกือบร้อยสี่สิบครับร้อยสามร้อยสามสิบเก้า ต่อรองได้บ่ลูก
ต่อได้อยู่ครับ
ต่อได้อยู่เนาะ
แม่น
โอ้แยกว่าได้ห้าพันแยก
แยกอยู่ครับ
ลูกจะขายเท่าไหร่
สี่สิบกว่า
แม่เด้
แม่ก็จัก
ช่วย เมียเมียเมียจักก็บ่เป็นหยังจากเบอร์โทรได้ล่ะลูก
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
หนึ่งหกเก้าแปดครับ
หนึ่งหกเก้าแปดจากไสลูก
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดนะมันมันนะลูกเด้อเอามันมันเดี๋ยวพ่อย่างก็กันขอบคุณหลายๆงามอยู่ครับ พี่น้องสนใจ โทรตามเบอร์โทรครับ สวัสดีครับเสียสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เออ เอาเอาอันนี้ก้อนเอาอันนี้ก้อน
เอาได้ก็ได้ครับเอาได้ก็ได้
เอาเอาอันนี้ก้อนเนาะ
เออเอานี่ก่อน
โคตรนี่เปิดเท่าไหรครับนี่
ผมเนี่ยเปิดแปด
แปดหมื่นเจ็ดพัน
แมนแมนครับ
ลูกไผ่นี่ ลูกบ้านบ่
ลูกบ้านลูกบ้าน
แปดหมื่นเจ็ดพันครับ
ลูก ลูกบ้านยอดปากแผล สาวยังดีอยู่นี่
อืมลูกสาว
เออจริง
เมียผสมไปครับ
บัวครับบัวครับสองบางสองบาง
ท้องว่างเนาะ สูงร้อย
ประมาณร้อยสามสองสามสาม
อืม ครับ ต่อรองหน่อยนะครับ
ครับเมียนครับเมียนครับ
อันนี้มาต้องกันบ่นี่
อันนี้มาเหมือนกันครับ
เอาดอนนี่เท่าไหร่
ยอดนี่
เผือก
สองแสนสองหมื่นครับ
สองแสนสองหมื่นเออ
แมนครับลูกดอนกับลูกสาวกันครับ
ลูกสาวลูกไผ่นอน
โอ้ยลูกบ้านเขาเลยนะครับ
อืมสองแสนสองแสนสองแสนสองหมื่นเนาะ
ผมจะว่าลูกได้ แมนแมนครับ
เมียร้อยสามสิบเท่าไหร่สามสิบบวกเนี่ยเนาะ
สามสามครับ
อืม ลูกเก่งลูกเก่งอืม คุณล่ะครับลูก สองแสนสองครับต่อรองได้ที่การ
ก็ได้คือเก่าครับ
ต่อรองได้ที่เก่า
แมนครับ
เอาฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หาหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
หกศูนย์เจ็ดหกครับ
หกศูนย์เจ็ดหกจากอาจสมารถ
ครับผม
ครับผมขอบคุณมากลูก
ครับผมครับ
นะสนใจครับสองแสนสอง เมียน แล้วลูกพระท่านได้พูด เอาสนใจกับเธอตามเบอร์โทษนั่นแหละครับ ขออนุญาตนะเด้อ
ครับผมครับผม
มาแล้วครับนี่ลูกมัน นี่ครับลูก ลูก ลูก มาตรฐาน
เมียนครับ ลูกแก้วฟ้าครับ
แยกลูกเท่าไหร่ครับแยกลูก
ลูกแสนหาครับ
ลูกแสนหา
แมนครับ ไอ้ปากแมว จะลูกแสนหา
มาหน้าเด้อขอขออภัยครับขออนุญาตย่างต่อกัน ก็บรรยากาศครับ สวัสดีครับผมลุงเปิดไลฟ์ไปได้ครับนี่
เปิดแปดสิบเจ็ดมาพี่
เปิดแปดสิบเจ็ดอืม
แม่ลูกครับ
ลูกไผ่ครับนี่ ลูกไผ่
ลูกเออ ธรรมดาของนี่เหรอครับ
ลูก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 ไทยบ้านเขาหน่อยเนาะ
ต้นโตดีอยู่
ครับผมผ่านอยู่ใส่ได้อยู่กุนรุ่นอยู่ แม่ฮอดร้อยสามมาครับนี่
ร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบหก ทับไป
ครับเราครับในท้องตัวนึงครับ
อ๋อผ่านรอบแล้วเนาะ ร้อยสามสิบบวกครับ ต่อรองหน่อยเนาะครับ
นี่ครับ
ต่อรองหน่อยเนาะ
ก็นิดน้อยครับ
นิดหน่อยนะฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สองสองเก้าครับ
ศูนย์สองสองเก้าจากไสครับผม
จากเหรียญเท่านี้แหละ
จากเหรียญนะครับมันมานะครับเด้อขอบคุณหลายๆขออนุญาตอย่างต่อครับ
ครับผม
วันลุงสวัสดีครับ
เออ
เปิดเท่าไหร่นี่
อัน อยากได้หกสิบก็เจ้าให้จ้าห้าสิบนึง
ห้าสิบขายได้บ่สนะ
ขายบ่ได้
ขายบ่ได้ก็เอาเมียบ้านตัวแล้วเฮา
เออเมียบ้าน ลามไม่เขาขี่มันใจผัก
เมียอาทิตย์ก่อนได้ขายแล้วบ่
ขายเรา
โอ้
บักสมบัติเอา
ครับผม เปิดไปเท่าไหร่ก่อนเนี่ย หกหมื่นบ่
เออ
หกหมื่นเพิ่นให้เพิ่นให้รอดห้าสติแล้วเนี่ย
เพิ่นให้ ห้าสิบห้า
ให้หาที่พาอ้วยใกล้กันแล้วล่ะ
เราเราให้ลุกขึ้นมา
อืม สูงประมาณร้อยสามนี่ครับ ลูกกับลูกกันบ้านจะมาลง
เออ
ลูกกันบ้านหรือลูกไผ่
ลูกมันลูกมัน
บอพอมันไหม
พอมันคือ
โอ้พอพอ
มันซื้อน้ำบ้านเนาะ
พอบ้านเนาะพอเนาะ มาจากคุ้ยจากไสพอ
ไว้จากกัน บ้านแค้นหาสมาธิ
บัตรแค่สามารถฝากเบอร์โทรพอ
เออบ่มีเลย
โนมี
บัตรประจำตัวกับบ่มีคนเปลี่ยน
เออ เออนั่นไปซื้อบัตรแค่อัตมาเด้อ
เออเออเออ คนเปลี่ยนคนเปลี่ยน
เออพอพอหยังก่อน
พ่อสุโธ
ฮะ
พ่อสุโธ
พ่อสุโธว่านเทียนอัตมาใครสนใจ ตัว
บ้านบ้านบ้านอยู่บ้านธาตุพ่อสุโธบ้านธาตุหมู่สิบตำบลพะเมียงอาสามารถ
ครับผม อันแม่ อาทิตย์บังหันคืออยู่
โอ้ยแม่งงามเลย
งาม
บักสมบัติเอาไปแล้วบักสมบัติมาโดนมันเอาไปใส่
ครับผม ขออนุญาตได้พอแล้ว
ครับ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 
มาชมบรรยากาศก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ แม่ลูกวะนี่
แม่นครับ
เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไปเก้าหมื่นครับแม่ลูกนั่นลูกมัน
เปิด เปิดไปเก้าหมื่นแม่ผสมไป
ผมมันชัดเจนแล้วครับตรวจท้องเลยจังเอามาครับ
พ่อใดนี่
อยู่ในท้องนี่โค้มโตบักเบิ่มจูเนียร์ของหมอโจ้ไว้ครับผม
ผมโตเนาะตัวนี้ลูกไผ่นี่พ่อใดนี่
ตัวนี้เขาว่าลูก ลูกจูเนียร์เนี่ย
อืม เปิดไปเท่าไหร่ก็บ้างหัน
เก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่น แม่สูงร้อยสามเท่าไหร่
ร้อย สามสิบสอง
ร้อยสามสิบสอง เก้าหมื่น ต่อรองเลยเนาะล่ะ
เออ ต่อรองหลายๆอยู่ครับ
ต่อรองได้หลายอยู่เอา ฝากเบอร์โทรได้ล่ะ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
สามหกสอง
สามหกสองจากไสล่ะ
ห้อยตุ้ยเมืองเมืองโพชัยครับผม
ห้อยตุงเมืองโพชัยร้อยเอ็ดเนาะ
ครับผม
เอามันมาเด้อลูกเด้อเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ โอ้ยขายแม่สาวตัวเดียว
โอ้สวัสดีครับคุณลูกสวัสดีครับ แพ็คคูว่าล่ะนี่
แพ็คคู่ก็ได้แยกก็ได้ครับ
แพ็คคูเท่าไหร่
แพ็คคู่สองแสนสี่ครับ
สองแสนสี่ แม่เหมือนวะนี่
แม่เบิดครับผม
ขัดแยกเด้
แยกตัวนี้แสนสามครับผม
ตัวนั้นเด้
ตัวนี้แสนสองครับ
แสนสองกับแสนสามมาพี่น้องเบิ้งครับ
นี่ท้องก็จะเริ่มสี่เดือนตัวนี้ท้องเก้าแสนสอง
โอ้โตจะเลื่อนสี่เดือนแล้วครับ แสนสามก็แสนสองขัดแยก ตัวนี้แสนสามครับก็จะเลื่อนในสี่เดือน เนี่ยนี่ทับไปลูกนี่
ท้องสองเดือนครับ
โอ้ สูงกว่าร้อยสี่วะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ตัวนี้ท้องเก้าแสนครับ
ทองอันนี้ทองเก้าแสนอันนั้นทองเก้าเจริญอืม คันแพ็คคู่จะได้สองแสนห้าใช่ไหมครับ
สองแสนสี่ครับ
สองแสนสี่ โอ้ งามอยู่ครับงามอยู่ฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
ห้าเก้าเจ็ดห้า
ห้าเก้าเจ็ดห้าจากไสลูก
จากจังหารเลย
จังหารร้อยเอ็ดเนาะครับมันมานะลูกเด้อขอขออนุญาตก่อน เออได้คุยงามจ้ะลูกเปิดเท่าไรล่ะนี่
เปิดไปสิบสอง
เปิดไปแสนสองครับลูกไผ่
ตัวบักตอนซุ่มนอนท้องไปครับ
อืม เปิดไปแสนสองครับ สูงร้อยเท่าไรล่ะ
ร้อยสามสิบสามครับ
ใกล้ผสมไปนี่
กำลังสิบสามเดือน
สูงแนวครับร้อยเท่าไรก่อนสูง
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสาม งามอยู่ครับงามอยู่ ฝากเบอร์โทรได้ล่ะ
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สองแปดสี่เก้าครับ
สองแปดสี่เก้า มาจากไสล่ะ
ค่อยละเอียด
คนเหรียญเอามันมาได้ลูกเด้อขอบคุณครับขอบคุณขออนุญาตย่างต่อกัน
กินผิดตัวกันเนาะกันนั่น ก็ราคาไทยออกมาราคาออกแล้ว นี่ ซื้อรถจอดตอนคือนี่บาท ยางก็ได้เปลี่ยนใหม่เหมือน ครับ
เอาสำหรับราคาผู้ใดนอครับว่าจะไปบรรทุกนะครับผมพูดไปบรรทุกข้างในนอ ผู้ว่าที่เอาควบไปบรรทุกครับอยู่ทางไหน เอามาก่อนไม่การเลยนะ ผู้ว่าที่ให้เอาควบไปบรรทุกนะครับอยู่ทางไหนนอ เอามาก่อนไม่การกันนะ
สวัสดีลูก
กันแล้วโทษเขามา
เปิดไลฟ์ไปได้ลูกเนี่ย
อยากได้สามสิบหกห้าร้อย
สามที่หกหาร้อย ลูกไผ พอมัน สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ แม่ แม่สาวหน่อย
เห็นปีไหม
สวัสดีครับ ครับอยู่ที่ยุคมาบ่นี่อยู่หันบ่
มาเตอร์ไซค์
งัวขายเหมือนเราบ่
ย่างตัวหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวผมไปหาดอกเดี๋ยวผมเข้าส้นที่เขาไปส้นงัวมันจะหน่อย ต่อรองไหนล่ะ ต่อรองไหนเนาะ
ได้อยู่ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรได้ล่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
เก้าแปดสามเก้า
เก้าแปดสามเก้าจากไสลูก
จากคนท่อง
โอนทองร้อยเอ็ดเท่าเนาะเอามันมันนะลูกเด้อขออนุญาตละ
เอาสำหรับผู้ที่ว่าไปทางอำเภอเกษตรไหมครับได้รถหรือยังเนาะครับนี่ เอาจะบอกผมติดต่อให้ไหม เอาเฉพาะผู้ที่ว่าไปทางอำเภอเกษตรน่ะ เอออยากได้เป็นรถใหญ่
สวัสดีครับอ่ะ เปิดเท่าไหร่นี่
เอาทางบ้านได้ครับ
ฮะ
มาเด้อมาของในการ
สามหก
สามหมื่น
สามหมื่นห่วยโอ้เถิงกันตัวเมีย
เท่าไหร่ครับ
เอา
สามหมื่น
พี่น้องที่มาติดต่อรถไปทางอำเภอเกษตรว่าอยากได้รถใหญ่นะครับ เอามาหาผมอยู่กับในการกันนะครับได้ละไปครับ
ลูกบ้านๆนี่เนาะ
ครับครับครับ
เอาต่อรองหน่อยเนาะ
แม่นได้ได้ครับ
ฝากเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามห้า
สองสามห้า
ศูนย์หกห้าหก
ศูนย์หกห้าหกขั้วจากไสครับผม
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยมันหมาดาเด้อขอบคุณครับขอบคุณขออนุญาตยางต่อครับ
ครับครับ
ชมบริบทไปครับ รถบุรีรถได้ห่างกันหลาย สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี่ขอกล่าวคำว่าสบายดี